เงินอยู่ในจอ อยู่ที่ว่าคุณจะเอาออกมาได้หรือเปล่าตอนนี้รอบแรกที่จะกดตังค์ออกจาก Facebook น่าจะแบบ หกเจ็ด ปีอะพร้อมๆกับ YouTube แหละมาดูกันว่าเราได้เงินเท่าไหร่จาก Facebook นะคะ ทุกคนมาเดากัน เอาละเกษียณเดาว่าทั้งหมดแสนหนึ่งจะได้ไหม แต่จริงถ้ามันรวมตั้งแต่ต้นมันไม่ได้เยอะนะแสนหนึ่งอะเอามาดูกันว่าเราจะได้ไหมนะคะ ตื่นเต้นก่อกำเนิดขึ้นเมื่อเดือนธันวาคม สองพันสิบเก้า นะคะ ไล่ย้อนอยู่ จะมีตังค์กินขนมแล้ว เศรษฐินีหน้าใหม่จะกำลังเกิดขึ้นสรรพากรอย่าเพิ่งมา <laughs> ลุ้นนะเนี่ยมันโหลดอยู่ทุกคน เฮ้ยมา ต้องมาบวกเองเหรอสองศูนย์สองห้ามันเออปะเนี่ยสี่พันกว่าเหรียญเลยเหรอ มันถอนออกมาได้ปะเนี่ย เงินอยู่ในจอ อยู่ที่ว่าคุณจะเอาออกมาได้หรือเปล่าตอนเนี้ย ปีนี้ปีเดียวนะเนี่ย ปังมาก เฮ้ย มีตังค์แล้ว ในจริงอ่ะ ปีเนี้ยตั้งใจทำคลิปแบบ consistency มากยิ่งขึ้น รางวัลของคนขยัน แต่ค่าตัดคลิปคือเกินเกินนี้เยอะนะ สองพันยี่สิบสี่ นะคะ มีคนให้ดาวเราด้วย สามเหรียญเนี่ย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี เดี๋ยวบวกเลขเอา หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าจุดแปดบวกหนึ่งห้าสี่สามจุดแปด สองพันหกร้อยก็เหรียญ
ก็เป็นปีที่ลงเยอะอยู่
สองศูนย์สองสาม
สนุกอะตื่นเต้นไม่เยอะมาก จริงๆเพิ่งมา active เยอะๆในช่วงสองปีหลังเนี่ยแหละ
หนึ่งพันสี่ร้อยเหรียญ ปี สองพันยี่สิบสอง ระบบตอนนี้มันบั๊กเดี๋ยวมาบวกเป็นคลิปๆนะคะ ไอคลิปเปิดเงินเดือนหมอจบใหม่เยอะมาก ตอนนั้นมันเป็นช่วงที่แบบเพิ่งเริ่มเป็น intern บวกเลขให้หน่อย
สิบสองสองบวกสิบสองบวกเก้าจุดสี่ห้าแปดจุดสามห้าเจ็ดจุดเก้าแปดเจ็ดจุดสามสามห้าจุดเจ็ดสี่จุดเจ็ด
โอ้โห ได้น้อยขนาดนี้
หนึ่งจุดหนึ่งสามศูนย์จุดเก้าเก้าศูนย์จุดเจ็ดสี่
นี่คือได้ไม่ถึง สามสิบ บาทแล้วเนี่ย
ศูนย์จุดสามแปดศูนย์จุดสามหกศูนย์จุดสามหนึ่ง
น่าจะหมดละทำไมมันได้ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ ด้วยวะ ใจร้ายมากอ่ะ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ ก็มีทุกคน อ๋อ ไม่ เป็นรูปก็คือไม่ได้ตังค์เฮ้ยเยอะนะ เดี๋ยวมาดู สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ น้อยนิดละทำไมตอนนั้นมันน้อยอ่ะ
อ่ะตอนนั้นมันยังไม่มีการ monetize
ยังไม่มี สองศูนย์ก็น่าจะศูนย์ป่ะถ้าเงี้ย เดี๋ยวบวกเลขให้ดูกัน สองศูนย์หนึ่งเก้า สองศูนย์สอง สองศูนย์สองหนึ่งอ่ะ คือแทบเป็นศูนย์เลยเพราะว่าไม่รู้ว่าทำไมอาจจะยังไม่ monetize ก็เลยเป็นศูนย์นะคะ แล้วทั้งหมดยอดอยู่ที่ เก้าหกเก้าหนึ่งจุดแปดเก้า เหรียญ หรือคิดเป็นเงินไทยนะคะ สามแสนหนึ่งหมื่นสี่พันสิบเจ็ด บาทค่ะ มีตังกินข้าวแล้วนะคะ แต่ตรงๆก็น้อยนะ <laughs> ถ้าเทียบกับที่ทำลงไปเลยน้อยอยู่น้อยอยู่ แต่ก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แบบเหมือนเป็นโบนัสอะเพราะว่าจริงๆจุดประสงค์ที่ทำจริงๆคือรู้สึกว่าอยากแชร์มากกว่า สร้างความบันเทิงสร้างความสนุกสร้างความรู้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่อันนี้ก็เหมือนเป็นกำลังใจเล็กๆอ่ะหลังจากนี้ก็คือต้องกดถอนออกมาก่อนนะคะ เงินอยู่ในจออยู่ที่ว่าเราจะเอาออกมาได้หรือเปล่า